สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับในการลงทะเบียนยืนยันตัวตนนะครับ เพื่อรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หรือเงินดิจิทัลนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ก็เข้าไปที่ Play Store นะครับ จากนั้นก็โหลดแอปไทยดีมานะครับ นี่ครับก็เข้าไปที่หน้า Play Store ครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าไทยดีนะครับ ก็จะขึ้นมาครับ ก็จะพิมพ์เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ครับ จากนั้นก็กดติดตั้งไปนะครับ ก็รอเขาโหลดแป๊บหนึ่งนี่นะครับ เมื่อเราโหลดนะครับ ก็ทำการกดเข้าไปที่หน้าแรกนะครับ ก็รอโหลด ก็ขึ้นต้นว่าเริ่มต้นการใช้งานนะครับ กดเข้าไปนะครับ จากนั้นก็เห็นปุ่มเหลืองๆครับ กดต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็เขาให้กดอนุญาตนะครับ ก็กดไปนะครับ นี่ครับ เมื่อมาถึงขั้นตอนนี้ครับ เราก็จะเห็นว่าลงทะเบียนด้วยตนเอง แล้วก็ลงทะเบียนผ่านเจ้าหน้าที่ครับ เรากดคำว่าลงทะเบียนด้วยตนเองนะครับ นี่ครับ ก็อ่านให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กดคำว่ายอมรับนะครับ ก็จะขึ้นมาหน้านี้ครับ ถึงหน้านี้ครับ เราก็ต้องนำบัตรประชาชนมานะครับ เพื่อสแกนบัตรประชาชนเรานะครับ นี่ครับ ถึงหน้านี้นะครับ ก็กดถัดไปก่อนนะครับ ก็จะขึ้นมาให้เราสแกนบัตรนะครับ แล้วก็นำบัตรประชาชนนะครับมาทำการสแกนลงไปนะครับ ก็ให้อยู่ในกรอบนะครับ เมื่อเราสแกนนะครับ เมื่อรูปสแกนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กดคำว่ายืนยันดูนะครับ ก็รอทางแอปนี่ครับ ก็ถ้าเสร็จสิ้นนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือถ่ายรูปหน้าบัตรเสร็จสิ้นนะครับ เราก็กดคำว่าตกลงครับ จากนั้นนะครับให้ถ่ายด้านหลังนะครับครับก็เหมือนเดิมครับทำตามขั้นตอนเดิมนะครับ ก็ค่อยๆดูไปนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ดูครับว่าชื่อแล้วก็วันเดือนปีเกิดเราตรงไหมครับ ถ้าตรงก็กดยืนยันไปนะครับ ครับจากนั้นก็ นำมาสแกนใบหน้านะครับ นี่ครับเมื่อเราสแกนหน้าผ่านนะครับก็ตอนสแกนนะครับพยายามให้มีแสงนะครับสว่างนะครับ เมื่อสแกนผ่านครับก็สร้างรหัสด้วยตัวเองนะครับ ก็จะเป็นรหัสแปดหลักนะครับ นี่ครับเมื่อเราใส่รหัสนะครับเป็นตัวเลขนะครับแปดหลักนะครับ ก็จะขึ้นมาว่าเรายินยอมหรือเปล่าครับก็กดคำว่ายินยอมไปนะครับ นี่ครับจากนั้นนะครับ นี่ครับเมื่อเราใส่รหัสไปอีกครั้งหนึ่งครับก็จะขึ้น อ่าเข้าหน้าแอปแบบนี้นะครับ นี่ครับ มาถึงขั้นตอนนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับพร้อมที่จะใช้งานนะครับรอที่จะ อ่าใช้งานได้นะครับ นี่ครับก็ไม่กี่ขั้นตอนนะครับง่ายๆครับค่อยๆ อ่าดูตามไปทีละขั้นตอนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ